คุณผู้ชมคะช่วงนี้ยังเปิดให้ประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เข้าไปยืนยันตัวตนนะคะภาพก็มีพี่น้องประชาชนไปต่อคิวกันเยอะเลยค่ะแต่ก็พบว่ามีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามีบางรายที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่าน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคุณป้าบอกว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงหน่อยป้าจิตราเข็มทองค่ะอายุหกสิบห้าปีโชว์บัตรประจำตัวประชาชนเทียบกับใบหน้าเลยเนี่ยแหละป้าบอกว่านี่คือปัญหาที่ทำให้ป้ายืนยันตัวตนแล้วไม่ผ่านแล้วต้องมาต่อคิวถึงสองรอบ
ครับ อ๋อ ครับ
อยากจะให้คุณนักข่าวช่วยดูหน่อยสิหน้าป้ากับในบัตรเนี่ยไม่เหมือนตรงไหน
ลักษณะการยืนยันตัวตนอาจจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือสแกนบัตรประชาชน
ค่ะ
แล้วก็มาถ่ายหน้าตัวเองใช่ไหม
ถ่ายหน้าตัวเองแล้วระบบเนี่ยก็จะดูว่าเอ๊ะตรงกันไหม
ดูว่า ตรงกันไหม
ทีนี้รอบแรกคุณป้ายื่นไปแล้วยืนยันตัวตนไปแล้วไม่ผ่านก็ต้องมายืนยันตัวตนรอบสองคราวนี้ค่ะเทียบไปเห็นกันชัดๆเลยไม่เหมือนตรงไหนป้าทำบัตรตั้งแต่ปีห้าแปดผ่านมาแค่แปดปีเองแต่วันนี้เนี่ยอามาต่อคิวคือคุณป้าแกก็พูดในลักษณะที่เหมือนกับว่า
ครับ
ก็อยากได้นะ
อืม
ฝั่งหนึ่งก็ขำเหมือนกันว่าหน้าฉันไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็เซ็งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
บัตรเราไม่ตรงกับหน้าเรา เพราะบัตรเรามาทำหลายปีแล้วค่ะ
ทำไว้หลายปีแล้วอืม
แล้วหน้าเปลี่ยนแปลงแล้วเราแก่ไปเยอะแล้วอะค่ะ
ครับแก่แก่ขึ้นหรือสาวลง
ตั้งหกสิบกว่า แก่สาวลงสาวลงค่ะ
อ่า
ป้าจิตตาบอกว่าก็หกสิบห้าแล้วนะจะให้เหมือนเดิมได้ยังไงล่ะแค่อายุเยอะขึ้นมานิดนึงเองทำบัตรตั้งแต่ห้าแปด
เนี่ย เออ ยังสวยเหมือนเดิม
หนุ่ย เอฟ ซี นะเดี๋ยวป้าเป็น เอฟ ซี คุณพบเอกนะโอ้โหชมคุณป้าแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมท้ายที่สุดแล้วป้าจิตราค่ะก็สามารถยืนยันตัวตนได้สำเร็จนะคะเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้เรียบร้อยก็โล่งอกโล่งใจกันไปแสดงความยินดีกับคุณป้าด้วยนะคะทีนี้ล่าสุดทางกระทรวงการคลังของคุณผู้ชมเปิดเผยบอกว่ามีผู้เดินทางมายืนยันตัวตนสองวันแรกผ่านสถาบันการเงินของรัฐสามแห่งทั้งธนาคารออมสินกรุงไทยและธกสแล้วหนึ่งล้านรายแล้วก็มีผู้ยื่นอุทธรณ์แล้วกว่า
ครับ
สามจุดเจ็ด แสนรายทั้งนี้สามารถที่จะยืนยันตัวตนค่ะที่ธนาคารได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและหลังจากที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองในวันทำการถัดไปผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ